สวัสดีครับผมผมธนวินลุยชมธรรมชาติครับ สวัสดีครับ สวัสดีอย่างเป็นทางการครับคือว่าวันนี้ผมอยู่ที่น้ำตกบ่อหวีครับ น้ำตกบ่อหวีชั้นแรกครับผมจะมารีวิวการหุงข้าวเหมือน เราเผาข้าวหลามนะครับผมหุงข้าวในกระบอกไม้ไผ่ครับแล้วก็ทำแกง ทำแกงมะกอกครับต้มมะกอกใส่ ใส่ปลานิลครับผมใช่ อันนี้ผมกำลังก่อไฟอยู่ครับ เดี๋ยวรอไฟติดแป๊บนึงครับเพื่อน เมื่อกี้มันติดแล้วมันดับไปครับผม ไฟติดแป๊บนึงครับ ชมน้ำตกไปเรื่อยๆก่อนพลางๆก่อนนะครับเพื่อนๆ ชมน้ำตกไปพลางๆก่อนครับ ฟืนนี้มันเปียกแค่ข้างนอกครับข้างในมันไอ้เปียกแค่ข้างนอกข้างข้างข้างในมันแห้งมันมันแห้งหมดแล้วครับ อันนี้ผมผมผมจะใช้ไม้ไม้ไผ่อ่อนปีนี้นะครับเพราะว่ามันจะมีเยื่ออยู่ข้างในนะครับผม มันจะมีเยื่ออยู่ข้างใน มันจะเป็น มันจะมีเยื่อบางๆอยู่ข้างในนะครับผมแต่ว่าอันนี้มันยังอ่อนอยู่เยื่อมันยังน้อยอยู่ครับผม มันจะมีเยื่ออยู่บางๆข้างใน ถ้าเราเผาข้าวหลามแล้วมันเวลาเราผ่าข้าวหลามแล้วเยื่อมันจะติดเยื่อนี้มันก็จะเป็นลำ ลำใหญ่ขนาดนี้เลยครับผมเนี่ย ขนาดนี้เลยครับ มันจะมีเยื่อ ยิ่ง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 กระบอกใหญ่ยิ่งดีครับยิ่ง ยิ่งกระบอกใหญ่ยิ่งดีใช่ อันนี้ อันบนนี้มันสั้นครับมันไม่พอหูผมจะใช้ข้างล่างสองสองท่อนนี้ข้างบนผมจะใช้เป็นโครกเป็นโครกเป็นโครกตามตามน้ำพริกครับผม เราจะไม่ล้างนะครับผมเพราะว่ามันสะอาดแล้ว เดี๋ยวชมธรรมชาติไปเรื่อยๆเพื่อนๆ อันนี้ผมได้มาสอง สองกระบอกนะครับ เดี๋ยวติดตามชมนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเวลาผมเผาสุกแล้ว ผมจะให้ดูใหม่ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับที่ช่อง YouTube ครับธนวินลุยชมธรรมชาติครับผม เดี๋ยวผมจะเผาเวลา ผมเผาแล้วผมแล้วผมจะมารีวิวอีกรอบหนึ่งครับผม ติดตามชมตอนตอนต่อไปนะครับผม เอ็ม พี สอง ครับรอสักครู่ครับผม สวัสดีครับผมธนวินลุยชมธรรมชาติครับเจอกัน เอ็ม พี สอง ครับผมอันนี้ผมก่อไฟติดแล้วครับเดี๋ยวผมจะทำการหุงข้าวแล้วครับผมหุงข้าวในกระบอกไม้ไผ่ครับ ผมไปตัดไม้ไผ่ครับแต่ว่า เยื่อมันจะจะมีน้อยนิดนึงเพราะว่าไม้ไผ่มันยังอ่อนอยู่ครับผมใช่ ยันเดี๋ยวหาฟืนเพิ่มให้พี่หน่อยนะที่ข้างบนอ่ะฟืนฟืนที่แห้งๆอ่ะไอ้พวกนี้ฟืนมันชื้น มันไอ้นี่ยากกว่า ฟืนแห้งๆอ่ะถ้าได้ไม้แก่นดีๆมันต้องเอารุ่นใหญ่หรอกรุ่นเท่าแขนเท่าแขนมานะ อันนี้ผม ผมจะกรอกใส่นะครับจะกรอกใส่นี่ แล้วแต่ว่ามัน จะได้นะครับผม เออช้อนนี่ไหนวะ ทำไมเราใส่ไปข้างนั้นเหรอ พอแล้วมั้ง โทรศัพท์มึง นี่ครับผมผมจะกรอกใส่ทั้งน้ำทั้งเนื้อเลยครับผม เดี๋ยวดูกระบอกต่อไปนะครับว่ามันจะว่าว่ามันจะพอไหม ใช่ครับผม
พี่โทรศัพท์โทรศัพท์ผมเหรอ
อืม
โอเค
คุณนึกว่าโทรศัพท์กู ไอ้กี้หรือเปล่า ไอ้กี้มันได้กลับไปเอาเรา
กลับไปนอนแล้วบ้าน นอนไม่เลิกเรียนที่บ้าน
อะไร
เขากลับส่งให้ลูก
เหรอ
บ้า
แล้วรถเครื่องอ่ะ
เครื่องมันเข้าไป
เพื่อนรอบไอ เอฟ ซี ครับรอสักครู่ครับผม จะได้ที่แล้วครับผม
แต่ที่เป็นคนหนึ่งแล้ว
ได้ที่ไปส่งแล้วกลับไปบ้านแล้วกลับไปส่งที่บ้านแล้ว หมากับหลานครับกลับไปส่งแล้ว คิดถึงหลานครับผมกลับไปแล้ว
ผมไม่คิดถึงผมคิดถึงเมีย พี่ปอก่อไฟแม่งก่อไฟ นอนอย่างนี้มันจะไปติดตอนไหนแล้ว
เฮ้ยอย่าอย่าอัดวิดีโอ
ฮะ
อย่าอัดวิดีโอ
พี่ปอต้องก่อไฟตั้งเนี่ยตั้งเหมือนลูกเสือลูกเสือพี่เคยเรียนลูกเสือป่ะ
ไม่ได้เรียนไม่ได้เรียนหนังสือ อันนี้ผมผมจะทำการย่างแล้วนะครับไอ้ไม่ใช่หุงข้าว จะแบ่งน้ำไปนิดหน่อย ผมจะแบ่งให้มันเท่าๆกันครับสองกระบอกนี้ครับผม ผมไปเอา ไปเอาใบนั่นให้พี่หน่อยใบไม้อะใบใบเฟิร์นก็ได้
มาไปเฟิร์นนะ
อุดรูมันไง
นี่ไงไอ้ใบนั่นน่ะ ใบนั้นผมก็อุ่นให้นะไอ้ใบไอ้เขาเรียกใบนะ
ไอ
ไอ้ปอ
ไอ
เนี่ย
มันเดินทีหนึ่งกี่ฉลอดที่ผ่านออกไป
อันนี้เขาเรียกใบอะไรพี่ปอ
ผักน้ำ
ฮะ
ผักน้ำผักน้ำ
ไผ่น้ำ ผักน้ำ เออว่าอย่างว่ามันก็มีหนามมันนะดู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 หนามหนามเกี่ยวมือ เอาใบอ่อนดีกว่า
เดี๋ยวเวลามันเดือดแล้วผมแล้วผมจะพลิกไปเรื่อยๆครับ ไอเศษอาหารที่มันเหลือเนี่ยเดี๋ยวปลามันก็กินครับผม เศษอาหารพวกนี้นะครับผม เดี๋ยวปลาก็กิน ล้างล้างก่อนนะ
ลงล้างธรรมชาติ
ห้ามทิ้งขยะนะมากูห้ามทิ้งขยะนะ
ผมทิ้งแล้วด้วย
ทิ้งขยะไม่ได้ไม่เอามันมันไม่ใช่วิสัยกูที่บ้านกูก็เหมือนกันห้ามห้ามทิ้งนะบ้าน กูไม่ชอบขยะ บ้านกูมีขยะไม่ได้กูไม่ชอบขยะ กูจะตีกับลูกกูเนี่ยเพราะไอ้เรื่องขยะนี่แหละกับลูกกับเมียกูเนี่ย กูนี่ขยะนี่กูเอนตี้มากกูไม่ชอบที่เป็นพลาสติกนี่กูยิ่งเกลียดเลย เพราะมันย่อยสลายยาก หรือตามน้ำพริกเอฟที่หน่อย เที่ยว
เอาฟ้าด้วยนะดูดูถ่ายด้วยถ่ายถ่ายดูผมดูอยู่
ที่
ถ่ายอะไรนี้ถ่ายนี้ทำอะไรน้ำพริกนะ เดี๋ยวไปที่เตียวเอาของมาใส่แล้วก็กระทุ้งได้กระทุ้งได้เยอะเลย
ล้างก่อนดิ พูดอยู่นั่นแหละ
เออ
น้องเขาเอาปลานิลมาด้วยครับปลานิลตายแล้วนะครับผมไม่ใช่ปลานิลเป็นๆนะครับผมปลานิลตายแล้ว ตายมาหลายวันแล้วด้วยอยู่ในตู้เย็นป้าแมวอ่ะน่าจะตายมา น่าจะเสียชีวิตมาตั้งนานแล้วครับผมผมไม่ได้จับในห้วยนะครับที่นี่ไม่มีปลานิลครับมีแต่ปลาก้าง ใช่ไม่มีปลานิลแล้วก็มีแต่ปลาก้างกับปลาซิวใช่ แค่นี้ก่อนเพื่อนๆเดี๋ยวเจอกัน เอ็ม พี สาม กดรอสักครู่ครับ
จบแล้ว จบง่ายอย่างวะ
บ้าเลย โอ้ทำแป้งเป็น